หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันนวมินทรมหาราช พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสา ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2568 โดยทำความสะอาดพื้นที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยมีนายอนิรุทธ ต่อบวรรัตน์ นายอำเภอนาด้วงเป็นประธาน ณ ที่ว่าการอำเภอนาด้วง ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งกิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกถึงพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เท่านั้น แต่ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมความสามัคคีระหว่างหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่ โดยยึดหลักแนวคิด เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งสะท้อนถึงพลังความร่วมมืออันเข้มแข็งของคนไทยทุกคน ที่ไม่ลืมบุญคุณของแผ่นดิน และพร้อมใจการสืบสานพระราชปณิธานสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่ง